สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องกับแก๊ป Channel นะครับ ในวันนี้จะแปลกตาไปหน่อยนึงอ่ะทำไมต้องมาไวนะฮะเป็นเกมไวครับ เป็นเกมไวไม่มีหน้าต้อนรับไม่มีอะไรทุกอย่างเปิดมาถึงก็ต้องเนี่ยมารอบู๊แล้วอยากบู๊เต็มที่แล้วตอนนี้ฮะ อยากไฟเต็มที่แล้วนะ ไปครับลุยต่อเลยครับ มา จะเป็นยังไงต่อจ๊ะ <laughs> กดที่ไหนแล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็มาแล้วครับมาลุยต่อเลยครับมา ลุยต่อเลยครับ <laughs> นี่มาคุณลีครับผม คุณลีคุณบอลนะ <laughs> ไป <laughs> คุณแชมป์ไม่ต้องหัวเราะเลยนิสัยไม่ดี คุณแชมป์นี่นิสัยไม่ดีแล้วใหญ่โตเดี๋ยวนะเดี๋ยวตีก็เลยป๊าป๊าไปนะนิสัยไม่ดีอย่างนะไปครับ มาโอ้คุณก๊อฟรอดแล้วเอาแล้วครับตอนนี้มาฮะเพื่อความสนุกสนานกดอัดหรือยังเดี๋ยวดูก่อนว่าอัดแล้ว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 เพื่อนๆอัดแล้วคลิปแรกต้องอัด เดี๋ยวลืม <laughs> เคยลืมไหมเคยลืมไปคลิปสองคลิปนะนะโอ้โหหลายช็อตไม่ใช่คลิปสองคลิปหลายช็อตเลย ไปครับ เอาโดนอีกแล้วผมอุ้ยไม่ทัน นะขนาดอย่างนี้นะแต่จะใส่สไนนะไปต่อครับ โอ้โหเป็นไงล่ะฝั่งนู้นได้ไปสองนะเก็บผมไม่หนึ่งอ่ะแล้วเก็บใครไม่รู้นะอีกหนึ่ง <laughs> หรือว่าได้แต้มพิเศษไปหนึ่งอยู่แล้วนะ มาต่อลุยต่อเลยครับมาครับ ไป งงทางนิดนึงเจอคุณแชมป์ ไม่ต้องวางก็ได้ใช่ไหมคุณแชมป์หรือว่ายังไงเอาสักหน่อยนะ เยี่ยม <laughs> เข้าใจไป <laughs> เต้นเฉย <laughs> โอ้ยโดน เฮีย what the fuck <laughs> เฮ้ย แชมป์ what ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่ได้ไป ไม่ได้ยืนเล่นนะมาเจอคุณครับคุณบอลนะครับคุณบอลบอกโหเซ็งเป็ดคุณก็บอกนะ ไปต่อครับ ไปแล้วครับ มาครับ โบครับโบ ดักไว้เฉยงั้นนะดักไว้งั้นเท่ๆงั้นนะ เซิร์ฟนี้เล่นสนุกดีฮะมุมไบนะ มุมใบนะมุมใบนะมุมใบนะมุมไหนไม่รู้นะมุมใดมุมดูไหน มุมนู้นหรือมุมนี้หรือมุมนั้นหรือดูนั่นหรือดูนู่นหรือดูไหน <laughs> สนุกจริง มันก็น่าเบื่อสักนิดหน่อยสำหรับบางคนแต่มันก็สนุกสำหรับคนบางคนเอ้า WTF ไปก่อนเลยครับตอนนี้ เนี่ยถ้ามุติว่าทีมจริงนะรวมทีมอย่างนี้นะจะสนุกมากเลยเห็นนะ รวมด้วยช่วยกันนะเห็นนะ3 คนนะมาแล้วครับแหมคุณแชมป์นะครับ บอกว่าคุณแชมป์บอกว่าเดี๋ยวผมไปนู่นครับมาคุณลีครับคุณลีอำนาจนะ ครับ เอ้าตกมาที่เดิม เว้นแท้ๆเอ้าจะขึ้นมาอัดคลิปอ่ะโอ้ดูดิ โอเค มาไปต่อเลยดีกว่าครับนะเดี๋ยวคลิปต่อไปสนุกมาก เอาละครับก็มาต่อเลยครับโอ้โหขออภัยทีฮะกดไม่ถูกกดไม่ถูก ตะกี้จะกดอัดกดอะไรกดมวยหมดนะครับตอนนี้เมาส์มันรวนจอยมันรวนไปหมดนะ ฐานหมดนะเมาส์ฐานหมดมาก็คุณก๊อฟนะครับ กับคุณหลีนะครับผมตอนนี้ ส่วนคุณบอลกับ คุณแชมป์นะครับต้องขอตัวไปก่อนนะ คุณ มีหน้าที่รับผิดชอบบางอย่าง <laughs> เอาลูกนอนโถบอลเอ้ยไม่ใช่โถบอลโถแชมป์ <laughs> แชมป์เอาลูกนอนนะครับ ใช่ไหมใช่เปล่าถ้าผมจำผิดขอโทษด้วยนะแชมป์หรือว่าแชมป์หิวข้าวไม่รู้นะ เอาไปต่อเลยครับตอนนี้เดี๋ยวนะมาครับมาเลยครับก็มาเลยครับเป็นไงครับ นี่สมิธเคครับใช่ไหม ใช่คุณสมิธควิ <laughs> คุณครับเต้นดองแดงดองแดงดองแดงอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวบอกโอ้โห <laughs> ทำไมขนมกลุ่มอย่างงี้ไปด้วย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 ครับผมไปด้วยผมไปด้วยนี่สับ สับเลยโอเคฮะคุณก๊อฟเยี่ยมเลยสับเลยโอเคฮะ เนี่ยคุณก๊อฟแกพยายามจะแบบ ให้ผมศึกษานะว่า เนี่ยบางทีสาย sniper นะครับมันโอ้โหถ้าทั้งรุกทั้งรับนี่แหลมนะเพราะรุกนี่รุกไกลมากนะ sniper นี่ยิงได้ไกลนะครับ sniper ยิงได้ไกลนะโอ้โหเป็นไงครับแต้ม4 เจอ 4 6นะครับคุณก๊อฟบอกยืนเต้นบอก <laughs> คุณก๊อฟจ้า ทำไมงั้นล่ะจ๊ะนี่สับศอกไปทีนึงเอามีดดีกว่ามาไหนไหนไหนแล้วครับไหนไหนไหนแล้วนะมาครับควันนะ ออกมามีดสับกระบาลไปทีครับไปต่อครับ ถ้าในฟันเขาเร่งไม่ได้นะครับในฟันเขาเร่งไม่ได้ก็ต้องมีดต่อไปครับ ประมาณอย่างนี้นะประมาณอย่างนี้นะครับประมาณอย่างนี้นะเติมเลือดด้วยนะครับ นั่งเติมเลือดก่อนนะครับนั่งเติมเลือดนะเนี่ยนะคุณลีบอกว่าเยี่ยมเลยนะเยี่ยมเลย นะเอาไปครับเลือดเต็มแล้ว เหมือนจะฝึก skill ไว้ผมด้วยเป็นไงฮะ เพื่อนๆกันไม่ต้องช่วยกันนะอุ้ยลืมเปลี่ยนปืนนี่นะ เอานี่ดีกว่าซินโดรมดีกว่าเอ้ยตัวนี้ ได้เอ้ยไม่มีมีดดีกว่านี่ดีกว่านี่ดีกว่าเดวิดวิ่งช้าหน่อย <laughs> ยัง <laughs> เฮ้ยยังเด้าอยู่เว้ย <laughs> นั่งดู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 หน่อย <laughs> โอเค โอเคเอาไปต่อไปต่อโอ้เกรียนจัดแล้ว ตอนนี้มาคุณหลีครับคุณหลีคุณก๊อฟมาครับ มาเอาอีดาบมามันจะวิ่งไวนะครับถืออีดาบดีกว่าครับ อีดาบมาปืนไปด้วยครับเอา มีฟันแล้วเปลี่ยนเป็นอีดาบนะครับอีดาบฟันไป ฟันคอมันนี่ เอาอีกเอาอีกเอาอีกกลัวที่ไหนอะแหมไหม เอาโหคุณก๊อฟนะอ๋อต้องใช้ฟันเปิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับต้องใช้ฟันเปิดไปเรื่อยเปิดแบบเล่นฟันไปนะครับ เนี่ยเล่นฟันไปเรื่อยนะครับ อย่างนี้คุ้มกันนะครับ คุ้มกันกลับนะครับ กลับฐานนะครับ นะอ๋ออย่างนี้เอง ผมเอาระเบิดฟันไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปต่อไปดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นเอาฟันลงมาบ้างนะผมไม่เอาระเบิดมือแล้วระเบิดมือนี่มันแก้ฟันนะ แต่ฟันเนี่ย มันแก้ฟันไม่ได้นะยังไงอ่ะไอ้ควันเนี่ยมันแก้ฟันไม่ได้นะนี่ มันต้อง ฟันนี่มันต้องเจอฟันนะครับนั่นมันถ้าเรามาเจอฟันนี่ต้องฟันอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ถ้าเขาบุกมาเราต้องใช้ปืนนะครับ เนี่ย ผมว่าผิดพลาดไปน้อยครับ เนี่ยมานี่เขาเรียกว่า จี้มาจี้แบบว่าเอ้ยยอมจำนนเสียอะไรอย่างนี้นะโอเคนะแป๊บนึงนะครับผม เอาล่ะครับก็กลับมาอีกทีครับ ตอนนี้นะ แต่ว่าคุณแชมป์ออกไปนะครับ คุณกิฟเข้ามาแทนนะ คุณแชมป์ออกไปนะ คุณแชมป์ต้องทำภารกิจบางอย่างนะครับ คุณกิฟทำภารกิจเรียบร้อยแล้วก็เลยเข้ามาแทนนะครับ สวัสดีครับ คุณกิฟนะครับ สวัสดีครับ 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 รักคุณกิฟด้วยนะครับผม นี่สู้ตายไปต่อเลยครับผม โอเค ไปครับ คุณลีฮะ มาคุณลี คุณลีบอกรอแป๊บนึง ผมขึ้นไปด้วย ผมไม่ยิงข้างหลัง ผมไปนั่งหน้าด้วย <laughs> ผมขึ้นผิดที่ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยพุ่งไม่ทัน มันนั่งอ่ะ มันกดนั่งอ่ะ โอ้ยหนอโอ้ยหนอเอาไหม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 เป็นไงครับ เป็นไงไปต่อครับ นี่แหละ นี่แหละ ไม่ต้องรอใครแล้ว เนี่ยไปคันเดียวเลย เดี๋ยวล่อเลยครับ ตอนนี้รถเยอะ อันนี้เยอะตั้งหรือ นะ โอเคนะ ไปเลยครับ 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 คุณก๊อฟไปแล้วนะครับ คุณก๊อฟไปแล้วนะ ผมขับรถตามนะ ขับรถตามเลย ไปต่อครับ อันนี้เอียดเบรกหน่อยนึงอยู่ในควันครับ ตอนนี้ ดักไปครับ เนี่ยเห็นนะ คุณลีนะครับ มาคุณลีครับ ไปเรื่อยครับ คุณลีฮะ มาไปครับ ตอนนี้ ฝั่งศัตรูนะครับ ฝั่งศัตรูถือกระเป๋าอยู่นะครับนะถือปืนกลนะ ยิงใหญ่เลยฮะ คุณลีเก็บกระเป๋าไว้ครับ โอ้โห ปืนจรวดมา โดนเรียบร้อย สเน็กเนี่ย สเน็กมันชุดมันไม่ค่อยเท่นะ แต่หน้าตามันโอเคอยู่ หน้าตาโอเคอยู่นะ สำหรับหน่วยรบนะครับ ไปครับคุณลีครับ เจอคุณลีฮะ ไปคุณลีต่อครับ ขออภัยฮะ กระตุกนิดหน่อย ไปครับ ไม่ขึ้นรถแล้ว ไม่มีประโยชน์ โอ้คุณลีมาทางนี้ครับ เนี่ยนะ สอนทางใหม่ในการหลบลอดเข้ามาของ sniper นะครับ เห็นนะ บอกทางครับ ชี้ทางนะ sniper สองทางนู้นนะคุณลีเก็บข้างหลังนะครับ ผมส่องนี่หน้าต่อนะ ข้างหลังคุณลีโดนหลอยไปนะครับ เดี๋ยวผมมาหลอยนี่ต่อนะครับ เอาจะยิงมาเหรอจ้าสเน็ก เจอครับ เจอสเน็กครับ โอเคครับ คุณลีขอบคุณมากครับ ผมเจอสเน็กแล้ว มาฮะ ผมเจอสเน็กแล้วนะ ไปผมจะล่า Snake ครับตอนนี้ ผมจะล่า Snake แล้วครับ โดดจ้ำมาหน่อยนึง อัดอยู่หรือเปล่าวิดีโอไปเช็คแป๊บนึงอัดอยู่ เช็คนะเช็ควิดีโอแป๊บนึงนะไปต่อครับเจอ Snake แล้วนะ อุ้ยคุณลีครับ เบรกมาผมเบรกมาเบรกถอยหลังมาก่อน มาดิก็มาดิก็มาดิจ้า ก็มาดิจ้าโดนก็โดนยังไงล่ะจ้าลงรถหนีลงได้ทันอยู่ไหมทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ ซุ่มก่อนครับซุ่มก่อนเติมเลือดโดนอะไรนะ โดนอะไรโดนซินโดรมเนี่ยชุดเนี้ยเรียกซินโดรมจริง ชุดเนี้ยและชุดนี้มันอะไรเนี่ย มันซินโดรมหรือเปล่า ใช่ไหม แล้วผมบอกผมเรียกถูกเรียกผิดก็มันก็ซินโดรมเลยว่ะแล้วก่อนหน้านี้มันไม่เรียกซินโดรมหรอวะมันเรียกอะไรวะ นะไปแล้วครับ ไปแล้วจ้าตอนนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เอาแล้วจ้า วางกับดักครับผมไม่มีปืนผมไม่มีอาวุธสั้นครับตัวนี้ ผมมีตัวที่เดวิดนะครับผมมีตัวที่เดวิดนะครับลองเก็บกระเป๋าดูครับ นี่เป็นไงครับเพื่อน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  support ครับเพื่อนเสร็จแล้วเราก็ต้อง มาช่วยเพื่อนต่อครับวิ่งออกมาช่วยเพื่อนต่อครับเจอคุณกิฟต์นะครับ เจอคุณกิฟต์ครับเจอคุณกิฟต์นะเจอคุณกิฟต์ คุณกิฟต์เต้นยากผมกระเด็นไปนู่นโอ้ยนะครับมาเก็บต่อนี่ผมมาเดวิดดีกว่าเดวิดนี่ผมได้แน่นอน ชุดโจนะชุดโจนะล่อผมนะด้วยปืนกลนะครับปืนกลเลยนะจากโจนะ มาแล้วเดวิดมาแล้วจ้า ผัดกันเก็บกระเป๋าไว้นะครับตอนนี้เหมือนเก้าอี้ดนตรีนะช่วยกันเก็บนะใครว่างก็มาช่วยกันเก็บมาอุ้ยพิษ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  พิษหรือพิษหรืออุ้ยหมดไปกับปลาระเบิดไปเสียเปล่ามันเป็นไงครับนอกเวลาพ่ายแพ้ไป โอ้โห ไม่เป็นไงครับ เปิดเกมมันจะชนะตลอดมันก็คงไม่ใช่ใช่ไหม เอาละครับตอนนี้ก็ กลับมานะเพื่อนๆที่เคยร่วมเล่นกันครับ คุณชัยว่าสายโหดนะครับแหมมาตอน ท้ายคลิปพอดีนะครับพอดีว่า รอบนี้เนาะรอบนี้นี่ ผมขออนุญาตนะครับ เป็นท้ายคลิปเพื่อเป็นแบบ special แล้วกันฮะ special สักนิดนึงครบรอบเดือนฝ่าๆที่นาคอมเสียชีวิตไปนะครับจากเราไปนะเดือนกว่าๆนะ ก็อยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษหน่อยนะครับก็คือว่าเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเป็นตากล้องนะครับ วิ่งตามเพื่อนๆนะผมจะไม่ค่อยไป action เท่าไหร่นะครับผมจะไม่ take action เท่าไหร่นะผมจะตามเพื่อนๆนะครับ ใครที่เข้ามาอยู่ในกล้องผมก็ อ๋อ ก็ขอขอบคุณนะครับ ส่วนใครที่ไม่เข้ามาในกล้องผม หรือผมวิ่งไปหาไม่เจอก็ต้องขออภัยขอโทษด้วยนะครับ บางทีอาจจะติดพันหรือว่าอาจจะอะไรไปบางอย่างนะ อาจจะพากเพลินไปหรืออาจจะอะไรไปเนี่ย บางทีพากเพลินเรายิงตายไปไม่รู้ตัวก็มีนะครับผม โอเคอ่ะมาต่อเลยฮะมาผมใช้เดวิดนะ มาที่ด่านฟ้ากระเป๋านะครับ ฟ้ากระเป๋าในสุสานเครื่องบินนะครับ โอเคครับ คุณลีนำทัพนะครับ คุณลีนำทัพตามด้วยคุณกิฟต์นะครับ คุณกิฟต์จะเปิดแผนที่ให้ผมนะครับ คุณก๊อฟนะครับ คุณชัยวัฒน์และผมเองนะครับก๊อฟแก๊ปนะครับเซเว่นนะฮะ โอเคครับลุยต่อแล้วฮะ คุณชัยวัฒน์ครับผมยินดีต้อนรับนะคุณชัยวัฒน์ไปครับ คุณชัยวัฒน์นะตอนนี้ผมจะไม่บูนะครับ ผมจะไม่บูนะ ผมจะเป็นตากล้องนะครับวิ่งตามนะครับ มาตามมาที่คุณกิฟต์นะครับผม ตอนนี้ เรามาเริ่มบุกกันนะครับ มันถ้าเดวิดเนี่ยมันมองเห็นไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะ มันมองเห็นไม่ค่อยไกลนะแต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันอึด ผมจะเอาแบบเหมือนเป็นตากล้องสนามอ่ะเหมือนเป็นตากล้องสนามนะครับ ถือมีดดีกว่าจะได้วิ่งเร็วนะครับผมโดนยิงอยู่นะตอนนี้แต่ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าไม่ทันไปนะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นตากล้องสนามแต่ว่าเราต้องปฏิบัติหน้าที่นะครับ คอยตามเพื่อนให้นะครับ เดี๋ยวผมไม่ตามหาเพื่อนก่อน <laughs> โอเคตะกี้เจอใครบ้างนะ ใครตอบผมได้บ้างมาแล้วครับ เจอคุณกิฟต์นะครับ คุณกิฟต์คุณชัยวัฒน์นะครับ คุณกิฟต์คุณชัยวัฒน์นะฮะตอนนี้สองคนนะครับ ตอนนี้สองคนเป็นคุณกิฟต์คุณชัยวัฒน์มาตามต่อคุณที่คุณลีนะครับ คุณลีครับยิง support คุณลีนะฮะ เดี๋ยวเราไปนะ ผมคอยยิง support อยู่นะครับ ตอนนี้ โอ้โห โดนระเบิดนะครับ ผม แล้วผมก็จัดการไปได้เลยครับ เอา sniper ดีกว่าไหมเอา sniper ดีกว่า จะได้เห็นไกลๆนะ ไม่ใช่หรอก ไอ้ว่ามุมกล้องเรามันจะได้เห็นไกลๆผมมาอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแอบนี่ก่อน ดูก่อนว่าจะเห็นไหมนะ แล้วผมจะสามารถบรรยายได้ไหมนะ โอเค มุมนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่ายังเป็นมุมที่ก็เห็นทั้งหมดนะครับ พูดถึงว่าเห็นทั้งหมดนะ ตอนนี้เห็นไหม เพื่อนๆเรานะครับกำลังพยายามอยู่นะมีคุณกิฟต์นะครับถือกระเป๋าอยู่นะครับ และคุณหลีนะครับ ที่ถือปืน อะไร assault rifle นะครับ แล้วคุณกอล์ฟนะครับ ที่เป็นปืนกลนะครับ เป็น machine gun ครับ แล้วที่วิ่งอยู่ด้านบนสุดนั้น ผมมองไม่เห็นชื่อจริงๆนะว่าเป็นใครนะ ตอนนี้ ยันกันเข้าไปครับ ยันกันแล้วยันครับเป็นอ๋อคุณชัยวัฒน์นะลืมชื่อขออภัยนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มีผู้ร่วมเล่นมานะครับโอเคครับ ตอนนี้ผมกลับมาโซนใกล้ๆนะครับ มาผมก็จะไม่ยิงก็ไม่ได้นะผมจะไม่ยิงก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันต้องเล็งอ่ะ มันก็ต้องช่วยกันไปนะครับ ตอนนี้ทุกคนจะอยู่ในกล้องครับมาคุณชัยวัฒน์นะแต่นี้คุณชัยวัฒน์นะครับ คุณกอล์ฟนะครับ โอเคนะคุณกิฟต์นะครับ แล้วก็คุณลีนะสี่คนครับ ไปครับ ต่อไปเลยครับ ต่อไปเลย ไปครับ support นะ บุกมาด้านนี้ด้านเดียวนะฮะ มาด้านซ้ายด้านเดียวนะ มาด้านซ้ายด้านเดียวฮะ มาด้านซ้ายด้านเดียวต้อง support ไปครับ support ไปนะ support ไปครับ เอ้าผมจะถ่ายให้คุณนี่ว่า เดี๋ยวนะผมลืม โทษที ผมลืม ผมจะเป็นตากล้องให้นี่ว่า ผมลืม เออเนี่ยผมส่องให้ ผมจะเป็นตากล้องให้นะครับ รอบนี้ <laughs> ลืมไปครับ ดูการกระทำนะครับ เดี๋ยวนะตากล้องให้ดีนะครับ ผมไปนี่ก่อน เดี๋ยวนะ ยังไม่ใกล้หมดเวลายังดูสนุกสนุกได้อีกหลายนาทีอยู่ นี่ผมว่าตอนนี้ชนะไปเฉยไหนบอกดูได้อีกหลายนาที โอ้โห ต้องฝึกฝีมือใหม่ดีกว่าโอ้โหนี้แล้วฝึกฝีมือใหม่อะ ฝึกฝีมือตากล้องใหม่บางทีมันเพลินเนี่ยมันยิงเพลินมันเลยเพลิน <laughs> ต้องขออภัยทีนะครับทุกคน จ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า นะจ๊ะ